คอหวยเห็นเลขเด็ด นับเป็นอีกหนึ่งลูกหลานคนบันเทิงที่มักจะมีคอนเทนต์ดีต่อใจมาแบ่งปันกับแฟนคลับได้ยิ้มอยู่ตลอดตลอดสำหรับเพชรพุ่มพวงทายาทราชินีลูกทุ่งพุ่มพวง ดวงจันทร์ เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ถือโอกาสดีพาทุกคนที่ติดตามช่อง TikTok เพชรพุ่มพวงไปเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับเปิดบ้านของคุณแม่ผึ้งให้ได้เยี่ยมชมกันเป็นครั้งแรก ซึ่งปัจจุบันบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่พ่อไกรสรพักอาศัยและดูแลอยู่ โดยบรรยากาศของบ้านข้าวของเครื่องใช้แทบทุกอย่างยังคงตั้งอยู่ที่เดิม ทั้งก้อนหิน ต้นไม้ โต๊ะทานข้าว และอีกหลากหลายมุมพิเศษในความทรงจำ รวมไปถึงภาพถ่ายวันวานของพุ่มพวง ดวงจันทร์ที่ถูกติดประดับไว้ตามมุมกำแพงต่างๆของบ้านที่บอกได้คำเดียวเลยว่า exclusive สุดๆ ก่อนจะปิดท้ายโมเมนต์นี้ให้บรรดาคอหวยได้หูตาลุกวาว ด้วยการถ่ายบ้านเลขที่แบบซูมชัดๆ เน้นๆ 199/529 ซึ่งก็ทำเอาหลายคนพากันหยิบปากกาขึ้นมาจดเก็บเลขเด็ด เป็นแนวทางลุ้นรางวัลใหญ่ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เหมือนเช่นเคย